สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะวันนี้เราก็จะพาเข้าครัวนะคะวันนี้เราจะมาทำแกงฟักใส่ไก่นะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะอันนี้เป็นฟัก ฟักแก่นะคะฟักเขียวเราได้มาจากสวนนะคะเป็นวัตถุดิบของเราเองอันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะแล้วก็น้ำเปล่า เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาแล้วก็เกลือรสดีนะคะก็กะทิ อันนี้เป็นโหระพานะคะมาจากสวนเหมือนกัน พริกแกงเราจะใช้พริกแกงสำเร็จนะคะทางหลังบ้านจะเอาพริกแกงเขียวหวานผสมกับพริกแกงแดงนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้สีมันไม่แดงจนเกินไปนะคะก็ที่นี่ทานเผ็ดเราก็จะตำพริก ใส่กระเทียมผสมนะคะนี่เป็นสูตรของหลังบ้านเองนะคะ ก็ลืมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะทุกอย่างเป็นวัตถุดิบที่มาจากสวนกลางกรุงของเราทั้งหมดนะคะ เนี่ยข่าก็ที่สวนตะไคร้ก็ที่สวนนะคะใบมะกรูดก็ใบมะกรูดที่สวนเราเองนะคะที่เราหามาก็คือจะเนื้อไก่นะคะ จะมาจากตลาดนะคะมาเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ก็จะตั้งหม้อนะคะแล้วก็ ใส่กะทินะคะใส่กะทิลงไปนะคะ เราทำหม้อใหญ่นิดนึงนะคะวันนี้ ใส่กะทิลงไปนะคะรอกะทิเดือดเนาะ รอกะทิเดือดนะคะ เอฟ ซี กะทิเดือดแตกมันก่อนนะคะเราถึงจะใส่พริกแกงลงไปผัดนะคะ กะทิ กะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงนะคะ ที่เราเอาพริกแกงเขียวหวานนะคะมาผสม เราจะไม่เอา พริก แกงแดงให้มันสีแดงจนเกินไปนะคะ
เป็นหยังคือต้องเฮ็ดแนวนี้ค่ะพี่หนิงเพื่อให้มันหอม
ให้สีสันมันสวยเราต้องคั่วคั่ว เขาเรียกอะไรผัดนะคะผัดกะทิกับ พริกแกงให้มันเข้ากันเนาะ คน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน ได้ยินเสียงแพมบ่ <laughs>
เราจะแกงหม้อใหญ่นะวันนี้เพราะว่าเรามีแขกมาที่บ้านเยอะนะคะ
มีคนคิดฮอดแพมบ่น้อนี่เนาะ
ผัด
อืม สีงามเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเราทานเผ็ดกันนะคะ ต้องทำให้มีรสจัดนะ เราก็เลยตำพริกใส่เพิ่มนะคะ จะทำเลย
อืม
นะคะ ผัด
อ่า นี่นะคะพอได้อู้แต่สีงามอีหลีเด้อค่ะ
ใช่ มันจะไม่แดงเข้มเกินนะคะ เทคนิคของเรานะคะ เราผสมนิดนึง แต่ถ้าจะแกงเขียวหวานนะคะ ก็ต้องเป็นพริกแกงเขียวหวานเยอะกว่า เอ่อ มีพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็ใส่พริกแกงแดงนะคะ พริกแกงเผ็ด แกงเผ็ดไทยนะคะ ใส่ไปนิดนึงสีมันจะไม่เขียวมากนะคะ อันนี้เป็นสูตรของเราเองนะคะ แล้วก็ใส่พริกที่เราตำลงไปเลยนะคะ
จัดจ้านในย่านนี้นะคะ
ใช่เพราะว่า เพราะว่า
<laughs>
เราทานเผ็ดกันนะคะ
อืม
เป็นมื้อเย็นเนาะวันนี้ นี่นะคะ ได้แล้ว อาจจะไม่แห้งเกินนะคะ ก็เราจะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เราไม่คนนะ เราจะเขี่ยลงไปเฉยๆนะคะ หอมไหมคะน้องแพม
หอมค่ะ เคลียร์ๆให้มันได้ที่ซื่อๆแม่นบ่ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ให้มันได้ที่นะคะ ไม่คนนะ เดี๋ยวมันคาว นี่นะคะ หลังจากที่เราใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ หม้อก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เอฟ ซี วันนี้เราแกงหม้อใหญ่เลยนะคะ อันนี้มันเดือดเราคนไปแล้วนะคะ ให้ให้มันเข้าเนื้อไก่นะคะ เราจะตุ๋นไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำนะคะ เอฟ ซี อ่า ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทำเหมือนหลังบ้านหรือเปล่านะคะ อันนี้เราเป็นแกง เขาเรียกแกงเผ็ดฟักใส่ไก่นะคะ เราใส่ข่าตะไคร้ลงไปนะคะ ให้ให้มันมีกลิ่นหอมเนาะ อันนี้ใบมะกรูดเราแบ่งเป็นสองนะคะ คนได้เลยนะคะ อันนี้เพราะว่าเนื้อไก่มันเริ่มสุกแล้วนะคะ หอมไหมคะ สีสวยด้วย
หอมค่ะ
นี่นะคะ ตุ๋นให้เนื้อไก่มันเปื่อยนิดนึงนะคะ
ควันหุยๆพี่น้องเลย
หอมมากเลย ไม่ได้ตำพริกแกงเองเนาะ เราใช้พริกสำเร็จนะคะ เราจะเติมน้ำนะคะ น้ำเปล่า อันนี้น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ เราจะเติมไปก่อนครึ่งนึงนะคะ
นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ
รอให้มันเดือดอีกทีนึงใส่ฟักนะคะ ฟักแก่อาจจะตุ๋นนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นฟักที่สวนเราเองนะคะ เอฟ ซี ได้ที่แล้วนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีไก่ไม่ชอบไก่จะใส่เป็นเนื้อหมูหรือหมูเอ่อกระดูกหมูก็ได้นะคะซี่โครงหมูได้นะ อร่อยเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้น้ำมันน้อยนะคะ เราเติมน้ำได้ตามเหมาะสมเลยนะคะ อันนี้เราแกงหม้อใหญ่เราก็เติมน้ำไปนะคะ รอเดือดนะคะ เดี๋ยวใส่ฟักเนาะ สีก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ถ้าเราผสมพริกแกงเอ่อเขียวหวานไปนะคะ มันจะไม่แดงมากนะคะ มันก็จะสีสวยนะคะ อันนี้
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะนี่
ใช่เราชอบทำหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ น่าทานไหมคะ
เบิ่งหน้าตา
คนหั่นฟักให้เรานะคะ
แกง
น้องแพมหั่นให้นะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
ได้แล้วนะคะ
สิมีคนคิดฮอดบ่บัว
เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงนะคะ
สองสาม
จะใส่เกลือนะคะ เครื่องปรุงเราก็ไม่ปรุงอะไรมากนะคะ เอฟ ซี เราจะใส่เกลือนะคะ อันนี้ก็จะประมาณช้อนโต๊ะได้ไหม ได้นะ
ได้ค่ะ
เราจะเราเติมได้นะคะ เราอย่าเพิ่งใส่ไปหมด เดี๋ยวเค็ม แล้วก็จะใส่รสดีนะคะ หนึ่งช้อน น้ำปลานะคะ
สองช้อนโต๊ะ
สองช้อน
คันบ้านแพมเขาก็เอิ้นสองบ่วง <laughs>
แล้วก็ปล่อยให้เดือดนะคะ อันนี้เราจะใส่ฟักเลยนะคะ อันนี้เป็นฟักฟักจากสวนเราเองนะคะ ฟักแก่ ไม่ใช่ฟักอ่อนนะคะ เป็นฟักเขียว ปลูกเองนะคะ
นี่นะคะใส่ฟัก
เทลงแล้วปล่อยให้เปื่อยนะคะ เราคนได้นะคะ ใส่ฟักไปแล้ว เพราะว่าเนื้อไก่สุกแล้วไม่คาวนะคะ เราคนได้ ถ้าน้ำน้อยเราเติมได้นะคะ
โอ้เป็นตาแซ่บแฮงค่ะ
ถ้าเอ่อไม่ทานเผ็ดนะคะ พริกไม่ต้องตำพริกใส่นะคะ ก็ใช้แค่พริกแกงเผ็ดไปเลยนะคะ แต่ว่าทางบ้านเราทานเผ็ดกันนะคะ เราก็เลยต้องใส่
รสชาติก็จัดจ้านคือคนเฮ็ดล่ะพี่น้องเอ้ย
ปล่อยให้ให้เดือดนะคะ เดี๋ยวฟักเปื่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดือดพลักเลย ฟักจะเปื่อยแล้วนะจ๊ะ สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ฟักฟักแก่นะคะ ตุ๋นนานนิดนึง กดดูยังไม่ได้ที่นะคะ
แม่แพมสิกินเพื่อทุกคนนะคะ เพื่อทุกคน แต่แพมสิกินเพื่อหลายๆ
นี่เราทำหม้อใหญ่ เพราะว่าฟักเราเก็บมาไว้นานแล้วค่ะ เรากลัวมันเสีย กลัวมันมันมันเสียได้เนาะ เพราะว่าเขาก็มีอายุของเขาเหมือนกันนะคะ เป็นฟักที่เราปลูกเอง เป็นฟักที่เราปลูกเองที่สวนกลางกรุงนะคะ มันมีลูกเดียวที่ที่ใหญ่ที่สุด ก็เก็บไว้นานแล้วค่ะ ยังไม่ได้ทำสักที วันนี้ก็เลยเอามาทำนะคะ กลัวนะกลัวเสียเก็บไว้ตั้งสองสามเดือนแล้วค่ะ
โอ
หอมนะคะ
้
สีสันสวยงามค่ะ อันนี้เราจะใส่กะทินะคะ เป็นแกงอีกแบบหนึ่งไม่ไม่ใส่กะทิเขาเรียกแกงอะไรนะแกงแกงเหมือนแกงอ่อมเนาะ
แกงแกงบักปากนี่ล่ะ
ไม่ใส่กะทิก็ได้นะคะ แต่ว่า
แต่อีกแบบหนึ่งสิใส่ปลาแดกแทน
อันนี้เราอยาก เราเราชอบ <laughs> ใส่นิดนึง อยากทำเป็นแกงเผ็ดแบบนี้นะคะ
บ้านแพมนี่ใส่ปลาแดกใส่ผักอีตู อันนี้เป็นแบบแกงไทยๆนะคะบ่ค่อยถนัดนะคะ มันเป็นแกงอีสานเนี่ยได้
เดี๋ยววันหลังเราทำให้ดู เนาะ แกงฟักที่ไม่ใส่กะทิเนาะ
โอเคค่ะ
เป็นเหมือนแกงอ่อม
เขาเรียก
เราจะใส่กระดูกหมูอ่อนดีกว่า
แกงฟัก
ใส่ใส่กระดูก
โอ้เดือดเป็นตาแซ่บแฮงแต่นี่กลิ่นนี่หอมหอม
ใช่ หอมกะทิ หอมพริกแกงนะคะ พริกแกงตลาดเจ้านี้เราซื้อประจำนะคะ เอาใส่ยังเป็นสีขาวนะคะ หอมไหมจ๊ะ
หอมจ้า
สีสันน่ารับประทานนะคะ เราจะเติมแล้วนะคะ เติมใบมะกรูดแล้วนะคะ ใส่ลงไป ก่อนที่จะใส่โหระพานะคะ
ขั้นตอนสุดท้าย
สุดท้ายก็คือปิดแก๊สได้เลยนะจ๊ะ
นี่นะจ๊ะ
โหระพานี้ก็จากสวนนะคะ โหระพาเราเอง หอมๆ
ปิดจอบแล้วพี่น้องเอ้ยหมอนี่
พร้อมเสิร์ฟแล้ว วันนี้แกงฟักใส่ไก่นะคะ เป็นแกงเผ็ด เป็นแกงไทยนะคะ เผ็ดฟักใส่ไก่ค่ะ เราจะตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
อืม
ถ้ามีไก่บ้านใส่ไก่บ้านก็ได้นะคะ
นี่ค่ะ เสร็จพร้อมรับประทานนะคะ
นี่นะคะ หน้าตา พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แกงเผ็ดฟักใส่ไก่นะคะ หน้าตาสีสันก็จะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี คลิปนี้นะคะ อ่า เป็นคลิปที่หลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ทำแกงเผ็ดฟักใส่ไก่นะคะ เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ